พระอาจารย์ครับ โดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอก ทำอย่างไรดีครับ
อะไรที่มันเกิดขึ้นมาแล้วมันก็คือเกิดขึ้นมาแล้ว เพราะฉะนั้นการดำเนินการแก้ไขให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจตามกระบวนการกฎหมาย แต่เราก็ต้องยอมรับความจริงว่าโอกาสจะได้ทรัพย์คืนมันน้อยมาก ถือว่าอันนี้เป็นบทเรียนครั้งใหญ่ของเรา แล้วก็ต่อไปเราก็จะไม่พลาดอย่างนี้อีก ให้ตั้งสติสอนตัวเองความจริงเรื่อง call center ปัจจุบันก็รู้กันทั่วบ้านทั่วเมือง และทำไมยังมีคนถูกหลอกอีก เพราะว่าเขาจะมาด้วยกระบวนการที่แนบเนียนมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเราเองก็ต้องตั้งสติดีๆ ถูกหลอกไปครั้งหนึ่งแล้วก็อย่าให้ถูกหลอกอีก แล้วเอาประสบการณ์ที่เราเองถูกหลอก ถ้าทำได้ก็ถ่ายทอดไปสู่คนอื่น เพื่อเป็นข้อคิดแล้วก็เป็นบทเรียนเตือนใจด้วย เจริญพร